ดีต้อนรับสู่เส้นลายมือนะคะ ก็วันนี้มานำเสนอหรือมาแนะนำนะคะ เรื่องเส้นลายมือนิดนึงนะคะ ว่าการวิเคราะห์มันจะสำเร็จหรือไม่นะคะ ถ้ามาวิเคราะห์ตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ มันก็ต้องบรรยายในอนาคตเนาะเพราะว่า บางจุดบางเส้นนะคะ มันยังไม่ได้เกิดฉับพลันณตอนนี้นะคะ ไม่ใช่บรรยายปุ๊บ จะเป็นยังไงยังไงอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เราก็ต้องดูอนาคตนะคะ ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ก็สมัยก่อนอายุเขาก็อายุ17เนอะเขามาหาอาจารย์มาซื้อสินค้าในที่ร้านนะเมื่อก่อนอาจารย์ก็เปิดร้านค้าเปิดการขายของนะคะ ขายพวกจิวเวลรี่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีเด็กคนนี้นะคะ เข้ามาซื้อของที่ร้านนะคะพอดีอาจารย์แหงนไปดู ฝ่ามือเขาฝ่ามือเด็กคนนี้ดีเนาะก็เลย ชวนเขาดูเส้นลายมือนะคะ ตอนนู้นก็ไม่ได้แบบเปิดร้านเปิดรับดูดวงอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ค่อย ตัวเองจริงๆสมัยก่อนไม่ชอบการดูดวงเลยนะคะ แต่ว่าบรรพบุรุษน่ะเขาก็รับดูดวงหรือรับแก้ไขเรื่องฮวงจุ้ยเรื่อง การรักษาสุขภาพนะคะคือการแมะอะไรประมาณนี้นะคะ บรรพบุรุษพ่อแม่บอกว่าเนี่ย พูดหยาบนิดนึงนะคะ ธรรมชาตินะคะ บอกว่ามึงต้องเรียนนะ ถ้าไม่เรียนเนี่ย เพราะว่าต่อไปอนาคตต้องใช้ ลูกมีต้องหลายคนจะมาบังคับให้อาจารย์ เรียนอยู่คนเดียว อาจารย์ก็ไม่ได้อยากเรียนหรอกเพราะอาจารย์ชอบทำธุรกิจ ชอบทำการค้านะคะ ก็ยังไงอ่ะ ก็ต้องตามเข้าไปช่วยพ่อช่วยเตี่ยช่วยแม่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นการเรียนรู้ไปในตัวนะคะ วิชาของอาจารย์ก็มาจากบรรพบุรุษนะคะ ทีนี้มาต่อนะคะว่า เด็กคนนี้เข้ามานะคะ อาจารย์ก็ดูเนี่ยลายมือดีนะ จะมีโชคลาภมรดกก้อนใหญ่ๆ ก็เลยดูดวงนะคะ เปิดดูดวง พอดีเขา เดี๋ยวข้ามขั้นตอนเนาะตอนนั้นที่เขามาดูนะคะ อายุ17ตอนนี้อายุ38แล้วนะคะ ที่เขามาหาอาจารย์เขาอยู่อเมริกานะคะ ก็ได้กักตัวกักอะไรอยู่บ้านเขาแล้วนะคะ กว่าจะมาหาอาจารย์ก็เดือนกว่านะคะ ถึงจะมาหาอาจารย์นะคะ ก็ เขาติดตามอาจารย์หาอาจารย์มาพอดีอาจารย์ลงในเฟซเยอะๆเนี่ยเขาพอดีเขาเจอเขาก็เลยทักมาคุยนะคะ มาถามว่าใช่อาจารย์ไหมที่ขายของอยู่ที่ห้างนี้ห้างนี้ไม่เอ่ยชื่อห้างนะคะ ก็ เลย เข้ามาต่อได้ เพราะว่าตามหาอาจารย์นานละหายกันไปหลายปีนะคะ เป็น10 ปีนะคะ ตั้งแต่อายุ17ตอนนี้อายุ38มั้งคะ นะคะ ตอนนี้เขาอายุ38แล้วนะคะเขาก็ บอกว่าที่อาจารย์เคยดูให้เขาอะถูกต้องหมดเลยที่เขา พูดว่าอาจารย์ไม่ตรงอะไรอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่อย่างนู้นอย่างนี้นะคะเขาเลยเป็นการเป็นคนที่ชอบดูเส้นลายมือ เพราะว่าเขาบอกดูเส้นลายมือเนี่ยมันตรงนะแต่เขาบอกว่าไม่มีใครดูตรงเหมือนอาจารย์เนาะที่อาจารย์ดูวิเคราะห์ของผมไปอย่างเงี้ยนะคะมันก็ตรงนะคะโชคดีบนฝ่ามือนะคะแล้วก็โชคดีเกี่ยวกับเรื่องลาภลอยลาภโชคลาภมรดกนะคะ โชคลาภมรดกได้มาจากไหนนะคะก็อาจารย์ลืมถ่ายฝ่ามือเขาเนอะคุยกันเพลินเนาะเลยไม่ได้ถ่ายก็เลยจำเส้นลายมือหลักๆของเขาที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ ดูนะคะจุดนี้นะคะ จุดนี้นะคะต้นชีวิตของเขานะคะสั้นเห็นไหมคะสั้นแล้วก็จะมีขยักขยักขยักนะคะอาจารย์วิเคราะห์บอกว่าเนี่ย เขาไม่ได้อยู่กับพ่อหรือกับแม่นะคะไม่ได้อยู่นะคะ ต้องเหมือนกับเป็นลูกกำพร้าตั้งแต่เล็กนะคะไม่ว่า จะขาดพ่อหรือขาดแม่คนใดคนหนึ่งนะคะอันนี้เขาบอกอันนี้เขาปฏิเสธนะคะไม่ใช่ ตั้งแต่ตอนอายุ17ที่วิเคราะห์ให้เขานะคะบอกไม่ใช่เขาอยู่กับพ่อกับแม่ตลอด ก็มีพี่น้องสองคนก็อยู่กับพ่อกับแม่นะคะไม่ได้ไปไหนนะคะก็ช่วยเหลือทางบ้านตลอดอันนี้ไม่ใช่เขาบอกไม่ใช่นะคะ เขาทีนี้ทำไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะคะเขาบอกว่าแล้วก็ดูเส้นหลักทรัพย์เขาเนี่ยสวยนะคะหลักทรัพย์เนี่ยนะคะสามารถที่จะสร้างหลักทรัพย์ได้นะคะเพราะว่าหลักทรัพย์เขาแข็งแรงนะคะแตกเป็นสามง่ามนะคะอันนี้หลักทรัพย์สวยนะคะ หลักทรัพย์จะได้มาจากไหนเขาบอกว่าพ่อแม่ก็ไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีมรดกให้เลยทำมาหากินแบบปกตินะคะ แต่เขามีเส้นนี้ค่ะ เส้นโชคเนี่ย จะได้มรดกจาก บรรพบุรุษหรือได้มรดกจาก พ่อแม่ยกให้มอบให้เขาก็ปฏิเสธนะคะว่าไม่มีพ่อแม่ไม่มีมรดก ตรงนี้ก็มีอีกอาจารย์บอกเป็นไปไม่ได้เราต้องได้โชคลาภมรดก อันนี้เส้น วาสนาแตก มีง่ามด้วยนะ วาสนามีง่ามด้วยนะคะ เห็นไหมคะวาสนามีง่ามแล้วยาวมาถึงเนินใต้นิ้วกลางใต้นิ้วกลางคือ เป็นที่สิ้นสุดของเส้นวาสนานะคะจุดนี้จะเป็นจุดของเส้นวาสนาขึ้นนะคะ ก็หลายๆจุดนะคะที่เขาจะได้โชคลาภเข้ามาอันนี้เขาก็ปฏิเสธ เขาก็เลยบอกเนี่ย หนูนะต้องได้โชคลาภมรดกช่วงอายุ30ไม่ใช่ช่วงอายุ23 25จะได้โชคลาภมรดก จะได้จริงไหมเขาบอกไม่จริงไม่มีทีนี้ เมื่อไม่กี่วันที่เขามาหาอาจารย์เขาบอกที่อาจารย์ทักเขาอะถูกต้องหมดเลย เพราะว่าเขาบอกเขาก็ไม่มีแนวโน้มที่จะไปต่างประเทศไปเรียนต่อต่างประเทศก็เส้นต่างประเทศมันมีจะไม่ไปได้ยังไงมันได้ไปอยู่แล้ว นะคะอันนี้คือจุดที่ถูกต้องนะคะที่เขามีบนฝ่ามือเขามาหาที่อาจารย์วิเคราะห์ไปเขาบอกถูกต้องหมดเลย เขาบอกว่ามารู้ทีหลังช่วงอายุ22จะเข้า23ได้รู้ว่าเขาไม่ได้เป็นลูกของ คุณพ่อคนนี้นะคะเป็นแค่ลูกเลี้ยงนะคะติดท้องแม่มานะคะแล้วก็มารู้พ่อของเขานะคะที่แม่ของเขาแยกทางนะคะ แยกทางจากเขาเรียกว่าแยกทางกันตั้งแต่อายุเขายังอยู่ในท้องนะคะ ยังอยู่ในท้องก็แยกทางทีนี้ก็ได้มา แต่งงานใหม่นะคะแต่งงานใหม่เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าแม่เขาแต่งงานใหม่ แล้วก็พ่อเขาที่แยกทางกับแม่เขาอะเขาไปทำงานอยู่ที่อเมริกาไปสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ที่อเมริกา ก็ให้คนติดตามว่าเขามีลูกติดกับเมียคนนี้ไปนะ เขาก็ไม่พ่อเขาก็ไม่ได้มีเมียใหม่ด้วยนะคะ เขาให้ติดตาม ตอนมาถึงอายุ22 23พ่อเขาก็เข้ามาหาแม่บอกว่าขอพบลูกได้ไหม จะมารับลูกกลับอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็จะให้ลูกไปเรียนต่อที่อเมริกาด้วยแล้วก็จะให้มรดกลูกด้วยมีทรัพย์สินเนี่ยทำไว้ให้ลูกขอให้พบลูกได้ไหมก็โอเคตกลงนะคะแม่เขาก็เลยให้พบลูกชายนะคะให้พบลูกชายแล้วก็เล่าความจริงให้ลูกชายฟังทั้งหมดนะคะ ลูกชายก็ตกลงโอเค ก็ไปอยู่กับพ่อที่อเมริกา ขอไปอยู่กับพ่อพ่อก็ขอให้ไปอยู่อเมริกาก็ได้ไปอเมริกา ก็สรุปนะคะที่อาจารย์วิเคราะห์นะคะ ก็สำเร็จนะคะคือว่าถูกต้องนะคะเขาถึงมาตามหาอาจารย์นะคะว่าอาจารย์วิเคราะห์ถูกต้องนะประมาณนี้นะคะก็ได้ที่นะคะได้มรดกจากอะไรนะคะพ่อเขายกให้นะคะ ให้ที่จากรีสอร์ทนะคะที่หัวหินนะคะ เป็น มูลค่า60ล้านถึง70ล้านนะคะก็มาทำได้พักหนึ่งนะคะแต่ดวงเขายังไงดวงเขาต้องอยู่ต่างประเทศค่ะเขาจะไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะคะเขาต้องไปทำธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศนะคะเพราะว่าเส้นดาวการเงินเขาสวยนะคะดาวการเงินขึ้นอยู่ที่ เส้นชีวิตนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่ที่เส้นวาสนาด้วยนะคะการเงินคล่องตัวการเงินดีนะคะหลักทรัพย์ถือว่ามั่นคงนะคะถ้าใครมีเส้นลักษณะนี้นะคะประสบความสำเร็จนะคะ ก็มีหลายจุดนะคะแต่เขาบอกว่า นี้เขาวันนั้นเขามาดูนะคะวันก่อนมาดูแต่อาจารย์ก็บอกอ่ะที่อาจารย์พูดไปถูกแต่ชีวิตความรักเนี่ยไม่ค่อยสมหวังนะคะต้นชีวิต มักจะพบรักซ้อน มักจะพบรักซ้อนเพราะว่าเส้นใจเนี่ยมันมีเส้นซ้อนกันอยู่นะคะแล้วก็จะมีเส้นแยกทางอันเนี้ยแยกทางหลายรอบแล้วเขาบอกใช่ เขาแยกทางกับ คู่ครองหลายครั้ง 2-3 ครั้งด้วยเขาบอก นะคะแต่ตอนนี้นะคะเขาก็จะพบรักใหม่นะคะแต่รักของเขานะต้องเลี้ยงดูคู่ครองนะคะ แล้วก็มีเส้นบุตรนะคะอาจารย์ดูต่อให้เขานะคะว่าเส้นบุตรเขาเนี่ยไม่ค่อยโอเคนะคะเพราะเส้นบุตรเนี่ย มีโอกาสบุตรจะไม่แข็งแรงนะคะเพราะว่าเส้นบุตรเนี่ยมันไม่เป็นเส้นตรงๆนะมันเป็นเส้นงอๆหงิกๆงอๆแบบนี้นะคะบุตรจะไม่แข็งแรงนะคะอาจจะต้องเป็นบุตรสาวเพราะว่าไม่แข็งแรงนี่ต้องเป็นบุตรสาว แต่บุตรสาวเนี่ยไม่แข็งแรงสุขภาพไม่ดีนะคะแต่น่าจะเรียนเก่งนะคะเพราะว่ามันต้องได้อย่างเสียอย่างนะคะ โดยรวมนะคะลักษณะนี้เป็นเศรษฐีได้ไหมเป็นเศรษฐีได้ค่ะชีวิตมั่นคงโชคดีนะคะแต่ความรักนะตอนนี้ถือว่าดีแล้วนะคะเพราะว่ามันเลยอายุมาแล้วนะคะเรื่องรักซ้อนนี่ก็จะหมดไปนะคะเพราะว่ามันก็ต้องมาต่อจากเส้นนี้นะคะเพราะว่าปลายของเส้นใจเนี่ยสวยนะคะแล้วก็แตกง่าม ก็ใช้เส้นวาสนาช่วยเหลือด้วยนะคะเป็นเส้นความรักก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ การงานการเงินก็ถือว่าดีค่ะเพราะว่าเส้นหลักทรัพย์สวยนะคะก็จุดอื่นที่เขามีจุดดีๆหลายจุดนะคะไม่ใช่เฉพาะอันนี้จะเสนอเส้นที่สวยๆ แบบเส้นหลักๆของเขาที่ ค้ำจุนวาสนาของเขานะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ยังไงอาจารย์จะมาพูดยาวไปนิดนึงเนอะวันนี้ ก็อยากจะนำเสนอนะคะแบบว่า ขยายบรรยายให้ฟังนะคะว่าเส้นมาจากไหนทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ คนที่อายุน้อยก็เข้ามาดูได้นะคะเราจะได้รู้ว่าชีวิตเป็นยังไงนะคะความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ เส้นลายมือนะคะไม่เฉพาะวิเคราะห์แค่เส้นลายมือนะคะเราต้องวิเคราะห์ที่ฝ่ามือด้วยฝ่ามือเป็นรูปแบบไหนนะคะจะสุขสบายเป็นยังไงนะคะแล้วก็ผิวของฝ่ามือนะคะจะนำโชคลาภให้เราได้ไหมติดขัดอะไรนะคะมันไม่ได้อยู่ที่เส้นลายมืออย่างเดียวนะคะมันอยู่ที่ฝ่ามือด้วยผิวของฝ่ามือด้วยแล้วก็หลายๆจุดบนฝ่ามือนะคะก็ทุกคนนะคะเส้นลายมือนะคะทำไมถึงเชื่อในศาสตร์เส้นลายมือศาสตร์เส้นลายมือนะคะคน60ล้านคนเส้นลายมือไม่เหมือนกันนะคะจะบอกว่าเหมือนกันเนี่ยไม่ใช่นะคะเพราะว่าชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บุญวาสนา ไม่เหมือนกันนะคะอยู่ที่บุญวาสนาคนจะรวยตั้งแต่อายุเท่าไหร่เส้นมันจะบอกนะคะเศรษฐีจะเป็นเศรษฐีเมื่อไหร่จะปลดหนี้ปลดสินได้เมื่อไหร่นะคะก็มาวิเคราะห์เส้นลายมือกันค่ะเพราะเส้นลายมือคือแผนที่ชีวิตนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ